กลับกล้องครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ครับ ว่าจะเป็นพี่น้องไทยในต่างแดนนะครับหรือพี่น้องต่างแดนต่างชาติหลายๆประเทศครับที่เขามาติดตามรับชมครับในช่องบ่าวรุ่งโรจน์คนฮักอีสานนะครับพี่น้อง คือเก่าครับพี่น้องเลย น้ำท่วมปีนี้ครับเฮ็ดนาไว้น้ำก็ท่วมเขาครับ วิถีชีวิตอีสานของเขาก็ครับนี่ครับดำรงชีวิตด้วยการหาปูหาปลานะครับ พอได้ขายได้ เงินไปนะครับไปซื้อเขานะครับพี่น้อง เฮ็ดนาไว้เขางามครับพี่น้องพอดีพายุมาครับ ฝนตกครับ น้ำท่วมจังเห็นนี่แหละครับพี่น้อง นั่นแหละครับ น้ำท่วมเขาตายหมดเลยครับ มีแต่น้ำแช่ภาพๆเลยพี่น้อง ครับมาติดตามเมืองครับ สิพาพี่พาน้องครับ มาเลาะหว่านแหคือเก่าแล้วครับพี่น้อง รอติดตามชมมึงครับว่ามันสิหมานบ่ครับสิได้บ่ครับนะครับบรรยากาศน้ำไหลน้ำหลากนะครับพี่น้อง หากินตามลำน้ำธรรมชาติของเขานะครับพี่น้องเนาะ น้ำสิท่วมเขาก็มีปูมีปลาอยู่ครับหาปลาครับ แลกเปลี่ยนเป็นเขานะครับพี่น้อง ก่อนที่ไปติดตามรับชมกับฝากกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กดบักกระดิ่งกับบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับของบ่าวรุ่งโรจน์คนฮักอีสานนะครับคลิป สำหรับผู้มักหาอยู่หากินครับมักหว่านแหหาปูหาปลานะครับ ติดตามชมเลยครับ โนรู้นะครับเล่นเอาสัตว์ เข่าแปลนเลยครับจากเข่างามๆนะครับพี่น้องว่าปีนี้ว่าสิได้เข่าครับ ว่าสิหมานเข่าหมาน บัดมาหมานน้ำครับมันพี่น้องบ่ได้หมานเข่าหมานน้ำน้ำไหลก็เข่าครับ เส้นทางดำรงชีวิตครับการทำมาหากินนะครับ ของลูกอีสานนะครับ หาปูหาปลานะครับพี่น้องนะครับ หาว่านแห หาจับปลาตามลำน้ำธรรมชาติของเขานะครับ แบบไปแลกเปลี่ยนเป็นเงินเปลี่ยนไปซื้อเขานะครับมือครับ นำแหมาสองปากนะครับ นี่ครับ สิบสองเซนหนึ่งปาก นี่ครับ นี่ครับ ฝรั่งครับพี่น้อง ชมรอรุ่นน้องไงครับนี่ น้ำมัน เดี๋ยวครับพี่น้องนะ สิถ่ายให้เบิ่งครับปลาถือแหนะครับปลาอยู่ในแหนะครับเดี๋ยวจะเอากล้องมาถ่ายให้เบิ่งนะครับรอจากครู่นะครับ เดี๋ยวไปกลับกล้องครับกับเบิ่งปลาในแหครับพี่น้อง ให้เบิ่งครับ มาชมปลาครับ น้องเอ้ยถือแหอีกแล้วถือแหอีกแล้วครับปลาครับ สุดยอดสุดยอดครับให้พี่น้องเบิ่งครับ ว่าสิเห็นว่าครับ ครับเบิ่งครับ ปลาอยู่ในแหนะครับพี่น้อง ลอยหวานหวานหวานนะครับ ชมกันจ่าๆเลยครับ ครับ เออ โดนเต็มๆเลยครับอันนี้ครับพี่น้องในเบิ้งในแหเบิ้งในแหพี่น้องพวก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 เบิ้งปลาพี่น้องเบิ้งปลา ปลาล้วนๆครับปลาล้วนๆโอ้ สุดยอดสุดยอดครับ นี่ครับหาอยู่หากินครับ ตามลำน้ำธรรมชาตินะครับนี่ครับทีเดียวครับไม่ต้องซ้ำเลยครับครับพี่น้อง ไอ้ หวานหวานครับ หวานอีกแล้วครับพี่น้องหวานอีกแล้วครับ หนัวนัวเลยครับ อ่า พี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ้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 งครับเบิ้งปลาครับเบิ้งปลาครับ ดูกระดานครับดูกระดานอย่าดูนะครับอย่าดูครูนะครับ นี่ พี่น้องเบิ้งครับโอ้ สุดยอดสุดยอดครับ หมานหมานหมานครับพี่น้องครับ สวดสวดเนี่ยพี่น้อง หมานบ่หมานบ่ครับเอา เต็มแหกแล้วครับ จังซีเลยครับพี่น้องหมานครับ เหียหมานเหียหมาน นี่ครับ เป็นไหนพี่น้องป่าครับป่าล้วนๆครับพี่น้องเป็นจังไดบอกแล้ว อย่ารอแลครับมันสิหมานครับ นี่ครับ เป็นแหอาญะอีกแล้วพี่น้อง อาญะเลยครับผม มีแต่ป่าล้วนๆเลยครับ ฝีมือสุดยอดเลยวันนี้ครับหมานอีกแล้วครับ